ฮัลโหลพี่กล้วย ฉันขอไปทำงานก่อนนะพี่กล้วย อันนี้ตัวอะไรอะแมลงสาบแมลงสาบมาส่งไปรษณีย์ครับ ส่วนไดโนเสาร์กำลังยืนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ครับ หืม มีคนมา จะทำอะไร ว้าย หนีแล้ว อะไรอ่ะเขาทำอะไรกันอ่ะงงจังเลย เขาหนีอะไรครับทุกคน นั่นน่ะสิ ฉันกลัวจังเลย ฉัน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 หนีด้วยดีกว่าอุ้ย ทุกคน พวกนี้เขามาทำอะไรกันน่ะ เขามาจับใครอ่ะอุ้ย แล้วตอนนี้เราก็วิ่งออกมา แบบงงๆว่า เขาทำอะไรกันอยู่ อุ้ยตัวแมลงสาบล้มลงไปแล้ว เฮ้ยนายมาทำอะไรตรงนี้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของนายนะสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Thotsanon นะครับ teaser ที่เห็นไปเมื่อกี้ เราก็ยังไม่เข้าใจในความหมายของมันนะครับว่ามันคืออะไร ใน map นี้เรารู้ว่าเราจะต้องหนีเจ้าตัวที่ชื่อว่า Bacon แต่มันคือตัวอะไรเรายังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าไอตัวที่เราจะต้องหนีมันเนี่ยมันคือตัวอะไรครับทุกคน ตอนนี้เราเหมือนเราโดนไอตัวเมื่อกี้มันจับมาครับแล้วเราก็ถูกขังอยู่ในห้องขังนี้ไปทุกคนหาทางหนีกันไปเลย โดดขึ้นเตียงตรงนี้ โอ้ยตรงนี้มาโผล่ ตรงนี้ต้องระวังข้างล่างเป็นน้ำ น้ำสารพิษ อุ้ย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 หุย ดีเราโดดก่อน ไม่งั้นเราร่วงแน่ ไปเพื่อน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องน้ำทุกคนโหดูโถดิ โถเป็นสี่เหลี่ยมเลย แล้วตรงนี้เราเจอ สารสารพิษหรืออะไรสักอย่างสีเขียว นองเต็มพื้นเลย โอ้หูย ยากจัดอ่ะอ่า เฮ้ยเพื่อนเราผ่านแล้ว โอเคเพื่อนขึ้นมาเร็ว ตรงนี้เรามาเจออะไรเนี่ยอุ้ยตรงนี้เป็นเหมือนวงไฟของไอ้นี่เลยอ่ะ ที่อยู่ในคุกอะทุกคน เราต้องเดินซิกแซกเอา แค่ทุกคนผ่านไปได้ตรงนี้มาเจอเลเซอร์โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย อุ๊ยสีแดงคือสั่น อุ้ยเกือบตกอุ้ยตรงนี้มีเลเซอร์ เอ้ยเกือบเอ้ยโอ้โหทุกคน ใจร้อนเกินไป ใจเย็นไว้พ่อหนุ่ม อุ้ยเลเซอร์มันวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะเราต้องรอจังหวะมันมันลงดีกว่า เวลาเราโดดเราจะได้ไม่โดนโอเค สีแดงเขย่า ห้ามเหยียบนานเหยียบนานแล้วหล่นทุกคน ไปไหนต่อปีนขึ้นขึ้นไปข้างบน ตรงนี้เจอเลเซอร์บนพื้นอุ้ยแผ่นเลื่อน ไปจ้าไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้ตรงนี้เลเซอร์เพียบเลย อุ้ย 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 โอเค แผ่นเลื่อนมาอีกแล้วอุ้ยตรงนี้มีเลเซอร์ เราโดดเร็วเกินไปทุกคน โอ้โหแล้วบนบันไดก็มีเลเซอร์อีก อุ้ยเกือบแล้ว และสีแดงอยู่นานไม่ได้ด้วย โอเคทุกคน โอ้โหแล้วตรงนี้ สวยแล้ว โห มีทั้งเลเซอร์มีทั้งแผ่นวงกลมที่เป็นเลเซอร์แล้วเราจะผ่านมันยังไงก่อนเอา สวยแล้วถ้ามันย้อนกลับมาเราไม่รอดนั่นเนี่ย อ้วเรียบร้อยเฮ้ยกระโดดเข้าช่องได้นี่ไง เขาบอกว่าให้รอในช่องนี้ เมื่อแผ่นมันมา แล้วเราก็ไป ไปแล้วจ้า โอเค ไอ้เบคอนจับเรามาทำไมแล้วไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ไปไหนเนี่ย โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยเลเซอร์ อุ้ย เลเซอร์ใบพัดเลเซอร์กังหัน ไปครับ ขึ้นบันไดขึ้นไป โอ้ยตรงนี้มีหูยใบพัดหมุนน่ะ เฮ้ยเราต้องไปทางนู้นเหรอ ทำไมเพื่อนเราไปยืนอยู่ทางนู้นน่ะอุ้ยโอ้โหมัวแต่ดูเพื่อน โดนเลเซอร์ตัดขาไปเลย โอ้โหตรงนี้ต้องระวังเลเซอร์ครับ มันมาแล้วโอ้โหแล้วเลเซอร์ มาด้านหน้าหน้าด้านหลังเลยทุกคน นู่นไงประตูข้างล่างเปิดแล้วไปเร็ว เราเปิดประตู เพื่อที่จะเข้าไปจัดการเจ้าเบคอน นี่ไงเจ้าเบคอน แล้วเรามีอาวุธจะสู้มันไหมเนี่ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเบคอนใจเย็นเพื่อนเอ้ย เราเราเราพูดเล่นเมื่อกี้เราพูดเล่นเพื่อน ไม่เอาดิ โอ้โหใจเย็นดิ เราพูดเล่น นายทิ้งกุญแจไว้บนโต๊ะใช่ไหม เราเก็บกุญแจก่อนแล้วกันเพื่อน ไม่เอาดิเพื่อน ทำไมอ่ะ อยากวัดเหรอ มาดิ อี มาดิ อุ้ย เราวัดกับ Bacon ครับ เฮ้ย ไหวอยู่ว่ะเฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ไหว เขาต่อยเราฝ่ายเดียวเลยตอนเนี้ย ไปก่อนละ ฝากไว้ก่อนนะ Bacon เดี๋ยวค่อยเจอกัน เฮ้ย ทุกคน เราได้กุญแจมาแล้ว โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย กุญแจ ใช่ไหม โอ้โห กุญแจอะไรจะใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ โอ้โห เอา โอ้โห แล้วตรงนี้เลเซอร์ตาหมากรุก เป็นธงหมากรุกกันเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ผ่าน เลเซอร์จะถี่ไปไหนเนี่ยทุกคน เราโดดแบบเป็นช่องทะแยงมุมไปเลยก็แล้วกัน เดินยังไงให้หลุดเลเซอร์พวกนี้ อุ๊ย อุ๊ย พ้นแล้วทุกคน พ้นแล้ว สวัสดีครับพี่กล้วย save ให้หน่อย จัดไป และอย่าลืมสีแดง ยืนนานไม่ได้ครับสีแดง ยืนนานแล้วจะหล่น สีเขียวปลอดภัยอยู่ทุกคน แต่สีแดงไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ ไปก่อนแล้ว อันนี้เป็นใบพัด หมุน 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 ไปครับ ไอ้พวกนี้มันคือโคลนนิ่งครับ เราต้องไปหา Bacon ตัวจริง ดูดิ มันโคลนตัวมันเองขึ้นมา อยู่ในตู้เนี้ยเต็มเลยอะทุกคน เฮ้ย นี่มัน Bacon ปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ มันแต่งตัวเหมือน Bacon เลย เราจะต้องรวบรวมกุญแจทั้งหมดสี่ดอกครับ สีเหลือง สีน้ำเงิน สีเขียว และสีแดง เพื่อที่มาเปิดประตูบานนี้ทุกคน และกุญแจแต่ละสีมันก็อยู่ตามช่องนี้ งั้นเราเริ่มที่สีแดงกันเลยละกัน จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อน ไปครับ ตรงนี้เป็นใบพัดอีกแล้ว ตรงนี้เป็นเลเซอร์ เลเซอร์เหรอ ไหวไหมเลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์มา โดดไป โดดไปอีกที โอเคทุกคน ตรงนี้ใจเย็นก่อนครับ เราใบพัดก่อน ไป โดด โดด โอเค โอเค โดด คน กุญแจสีแดงเป็นของเรา กุญแจสีแดงเป็นของเรา ได้แล้ว เปิดประตูนี้ครับ เรียบร้อย เราได้กุญแจสีแดงมาแล้วครับตอนนี้ ไปเอาสีเขียวก่อนก็แล้วกันทุกคน มาครับ ดอกสีเขียว ดอกสีเขียว เลเซอร์ เลเซอร์อีกแล้ว เลเซอร์ โอเคทุกคน ตรงนี้เจอกังหันเลเซอร์ กังหันเลเซอร์ วิ่งตามไป อุ๊ย แผ่นสีขาวหล่น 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 แต่เราไม่รอ โอเคทุกคน หืม ถ้าไม่โดดตรงนี้อ่ะ ตกมาตายตอนจบ ได้แล้วครับ สีเขียว มา เหลืออีกสองสีทุกคน ต่อไป สีเหลืองครับ ฝั่งนี้ก็ได้วะ ไปทุกคน สีเหลือง ใบพัด ขยับ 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 โอเค อุ้ย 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 พ้นแล้ว ทุกคน ได้แล้ว สีเหลือง แมลงสาบอยู่นี่ ไปครับ อีกหนึ่งดอกเท่านั้นทุกคน ดอกสุดท้ายของเรา ดอกสีน้ำเงิน เรายืนนานไม่ได้ครับ เราต้องกระโดดเลย ไปเร็ว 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 ห้ามยืนนาน ห้ามยืนนาน เดี๋ยวตกลงไปคุยกับรากมะม่วง โอ้โห ตรงนี้เจอเลเซอร์ มาเป็นแผ่นเลย มาเป็นแผ่นเลย แล้วมันมาข้างหลังเราแล้ว โอเค ขึ้นไป สีน้ำเงินมาแล้ว ยูฮู ครบแล้วครับทุกคน สี่ดอก ได้เวลาเปิดประตูใหญ่แล้วสินะ ไปเร็ว เปิดประตูใหญ่ เฮ้ย แล้วเรามาเจอกับอะไรอ่ะ ขึ้นลิฟต์ โอ้โห ยังไม่จบ ปึ๊บ โอ้ย กดอันนี้ขึ้นมา เอ้า โห มันขึ้นขึ้นลงลง ไม่ใช่สิทุกคน มันลงแล้วมันไม่ขึ้นทีเนี้ย โหเอ้ย เราต้องตาย อันนี้เราต้องรอจังหวะ เราต้องดูให้แผ่นนี้มาแล้วเราก็กดทุกคน กดเลย โดดเลย ถ้าเรามัวแต่รอช้า มันไม่ทันครับ แผ่นมันจะลงไปแล้วมันจะไม่ขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันปะเนี่ย นี่ไง อย่าบอกว่าแผ่นหุบเข้าไปด้วยนะ นั่นไง หูยเกือบ เกือบแล้ว ไป โอเค อุ๊ย แล้วแผ่นมันหุบด้วยใช่ไหมเนี่ย เราต้องขึ้นให้ถึงก่อนที่แผ่นมันจะหุบทุกคน หุบไหม นั่นไง โอ้โห ตรงนี้เลเซอร์หมากรุกอีกแล้ว ซิกแซก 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 โอเค เฮ้ย เรามาเจอห้องควบคุม ปุ้ม เรียบร้อย Bacon ร่วงแล้ว Bacon มันร่วงแล้วทุกคน หนีละ โอ้โห ลงมาชั้นใต้ดิน แผ่นนี้เหยียบนานไม่ได้ครับ ไอ้ Bacon เราจะสู้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เรามีไม้เบสบอลนะงานเนี้ย นายจะเอาวัดกับเราจริงเหรอ ได้ดิ มาดิ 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 เป็นไงแล้ว หืม หืม เก่งเหรอ โถ่เอ้ย เราซัดไอตัวโคลนนิ่ง Bacon ไปได้แล้วตัวหนึ่งตอนเนี้ย โอ้โห ไปครับ ขึ้นบันไดตรงนี้ อึ๊บ โอ้โห ตรงนี้ยืนนานไม่ได้ เจอ Bacon อีกแล้ว ไอ้ Bacon โคลนนิ่ง โคลนนิ่ง Bacon โคลนนิ่ง Bacon เหรอ หืม ค่อยไปเจอกับไอ้ตัวจริงครับทุกคน อุ้ย อุ้ย โอเคทุกคน เจอโคลนนิ่ง Bacon อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้วหืม ทุบไป อุ้ยเกือบ เกือบไม่ทัน โอเค ตรงนี้อะไรเนี่ย อุ้ยแผ่นนี้ออกมา รับรอง มันเข้าไปแน่ ต้องรีบขึ้นไปให้ถึง โอเค หืม โคดิ้ง Bacon นี่มันเยอะซะจริงๆ เยอะซะจริงๆ เจออีกแล้วตรงนี้ มา มาดิวะ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไปเลยทุกคน เราใกล้น่าจะได้ออกกันแล้วล่ะครับทุกคน เราต้องทำลายรังมันให้หมด อึ๊บ โอเคทุกคน โยกได้ แล้วเราขึ้นมาโผล่ โผล่บนสนามหญ้า เฮ้ย เพื่อน เอาจรวดมารอเราแล้วเหรอ โอเค งั้นเราขึ้นจรวดหนีกันเลยไหม ก็ไปสิ ไป ขึ้นจรวดกันครับ ได้เลย ฉันเตรียมจรวดรอพวกเธอแล้ว ไป เราจะหนีจากที่นี่กันละ โชคดีนะเพื่อน ฉันคงไม่ไปกับนายละ เดี๋ยวฉันจะถ่วง อ้าว ไปด้วยสิ ขึ้นแล้วครับ เราขึ้นจรวดหนีแล้วครับทุกคน โอ้ แล้วเราก็ขึ้นจรวดหนีออกมา แล้วตอนนี้เรามาอยู่บน บนสถานีอวกาศครับไอตัว Bacon มันมันหนีมาอยู่บนสถานีอวกาศที่เราเจอนั่นมันคือ มันคือหุ่นโคลนมันครับทุกคน โอ้โหอะไรกันเนี่ย นู่นไง ตัวมันอยู่ไกลๆนู่นทุกคน แต่นั่นไม่ใช่ตัวมันหรอกมันน่าจะเป็นหุ่นมันครับหรือว่าตัวมันไม่รู้เดี๋ยวเราเข้าไปดู น่าจะใกล้จบแล้วแหละตอนนี้ เรามาอยู่บนสถานีอวกาศแล้วทุกคน มา เดี๋ยวดูว่าเราจะจัดการเจ้า Bacon ได้หรือเปล่า โอ้โหแล้วตรงนี้ ตรงนี้รอก่อน ไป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  ไปเร็ว ไปครับ แล้วเราจะไปทางไหนไปทางนี้ อุ้ยดีนะไม่ล่วงอ่ะ นี่ไงเจ้า Bacon ฉันมาแล้ว ฉันจะต้องถอนรากถอนโคนแก แกเช็ดตัวคนนิ่งเหรอ เปิดประตูเข้าไปทุกคน นี่ไง เราจะสู้กับมันยังไง ทุกคน โหย Bacon ยักษ์ อุ้ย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 มันโยนหินมา โอ้ยมันโยนมาอีกแล้วทุกคนมันโยนมาอีกแล้วโอ้โห เก่งจริงก็ตัวเท่ากันสิวะ เฮ้ยฉันไม่กลัวกันหรอก นี่ไง ยิง อ้าวยิงอะไร แล้วก็โดดไปใส่มันเหรอ อ๋อเราจะวิ่งไปที่ปืนใหญ่ครับแล้วเราก็กด เพื่อจัดการมันทุกคน นี่ไงมีปุ่มอยู่กดปุ่มก่อน ปึ๊บ ไปเร็วขึ้นไป โอ้ย ก้อนหินโอ้โห ไปยังไงเนี่ย โอ้โหตกเลย ก้อนหินคาอยู่ อุ้ยหือทุกคน อุ้ยดีไม่ตาย โอ้โหมันปาหินมาใส่เรา อุ้ยโอ้โหเลือดลด สวยแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ขึ้นไหมครับเราต้องขึ้นไปยิงปืน นี่ไง ตอนนี้เลือดมันลดแล้วทุกคน พอเรากดยิงทีหนึ่งเราก็ล่วงลงมา อุ้ยอุ้ยมันปล่อยเลเซอร์ ดูดิมันยิงเลเซอร์หืม ตอนนี้มันเริ่มโหดร้ายแล้วครับมันไม่โยนหินอย่างเดียวแล้วตอนนี้ทุกคน มันปล่อยตาเลเซอร์ออกมาด้วยตอนนี้ นั่นไงอุ้ยอุ้ยหืม เลือดลดเลือดลด ไปเร็ว นี่ไงปืนใหญ่ ปืนใหญ่มาแล้ว ยิงทีหนึ่งครึ่งหลอดแล้วทุกคน ปืนหนึ่งเรายิงได้สองครั้งครับ เราจะต้องยิงทั้งหมดหกครั้งอ่ะ โอ้โห อะไรกันนี้อุ้ยเลเซอร์ตามตูดมา ดูดิ เฮ้ยไอ้ Bacon เฮ้ยมันกระโดดมันกระโดด โอ้โหโอ้โห ตอนนี้มันโหดขึ้นแล้วครับมันกระโดด เพื่อทำให้หินกระเด็นมาหาเรา มันไม่ได้โยนหินอย่างเดียวแล้วทุกคน ขึ้นไปก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย ร้อนตูดกันไปเลยทีเดียวอุ้ยมาอีก Bacon อีกนัดเดียวงานนี้ เอาแล้วมันเริ่มเซแล้วทุกคน มันเริ่มมึนแล้ว นัดนี้แหละสุดท้าย ร่วงแน่ๆ เสร็จแน่ไอ้ Bacon นัดสุดท้ายโอ้ยโอ้โห ลาก่อนไอ้ Bacon ไอ้ เป็นไง ล้มตึงไปดิทุกคน ลาก่อนไอ้ Bacon ไม่เท่าไหร่นะเอาฉันแย่เลยแหละ <laughs> เรียบร้อยแล้วเพื่อนฉันจัดการให้แล้ว ขอบคุณนะ Thotsanon ถ้าไม่ได้นาย เราคงแย่เย้ แกคิดว่าแกฆ่าฉันแล้วละสินะ <laughs> ไอ้นั่นมันแค่ตัวโคลนนิ่ง เรียบร้อยครับทุกคน จบเกมในภาคแรกไปครับ ไอ้ Bacon มันก็หนีไปจนได้ครับทุกคนที่เราฆ่าไปคือตัวโคลนนิ่งครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม